คุณผู้หญิงกำลังมีปัญหาช่องคลอดหรือทางเดินปัสสาวะที่ไม่กล้าบอกใครหรือไม่คะ ช่องคลอดแห้ง แสบ คัน ระคายเคือง เจ็บระหว่างมีเพศสัมพันธ์ ตกขาวมีสีน้ำตาลหรือมีกลิ่นเหม็น ปัสสาวะเล็ดหรือกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือปัสสาวะบ่อย แสบขัด ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะมากกว่าหรือเท่ากับสามครั้งในหนึ่งปี นี่คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน เนื่องจากเป็นวัยหมดประจำเดือน หรือจากสาเหตุอื่นๆ โดยปกติผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์จะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ช่วยให้ผนังช่องคลอดหนาตัว ยืดหยุ่น และชุ่มชื้น เกิดสภาวะที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของแลคโตบาซิลลัส ซึ่งเป็นแบคทีเรียชนิดดีที่ช่วยป้องกันเชื้อโรคต่างๆ และลดความเสี่ยงในการติดเชื้อในช่องคลอดและทางเดินปัสสาวะ เมื่อระดับเอสโตรเจนลดลง ผนังช่องคลอดและทางเดินปัสสาวะจะค่อยๆบางลง แลคโตบาซิลลัสก็จะตายไป ทำให้มีอาการช่องคลอดและทางเดินปัสสาวะตามมา อาการเหล่านี้พบได้ทั่วไปในวัยหมดประจำเดือน ซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต อาจเกิดปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว และอาจแย่ลงหากไม่ได้รับการรักษา ในปัจจุบันมีการรักษาหลายวิธีที่ได้ผลดี สะดวก และปลอดภัย วิธีแรก ฮอร์โมนเฉพาะที่ทางช่องคลอด เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูง และควรใช้เป็นลำดับแรกในกรณีที่มีอาการปานกลางขึ้นไป ช่วยลดผลข้างเคียงของการใช้ฮอร์โมนแบบรับประทาน และแบบทางผิวหนัง เนื่องจากมีการดูดซึมในระดับต่ำมาก ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ฮอร์โมนเฉพาะที่ในระดับต่ำ ผสมกับแบคทีเรียชนิดดีที่เหมาะกับช่องคลอด ซึ่งช่วยทั้งกลุ่มอาการทางช่องคลอดและทางเดินปัสสาวะ รวมทั้งช่วยปรับสภาพช่องคลอดให้สมดุลอีกด้วย ต่อมาเป็นการรักษาแบบใช้ฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์ทั่วร่างกาย เหมาะกับผู้ป่วยที่มีอาการในระบบอื่นๆด้วย แต่ไม่แนะนำให้ใช้เป็นหลักในสตรีที่มีเฉพาะกลุ่มอาการทางช่องคลอดและทางเดินปัสสาวะเพียงอย่างเดียว เนื่องจากอาจมีผลไม่พึงประสงค์ต่ออวัยวะอื่นๆ สุดท้าย การรักษาแบบไม่ใช้ฮอร์โมน ใช้ลดอาการได้เฉพาะบริเวณช่องคลอด และใช้เมื่อมีอาการระดับอ่อน การรักษาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าให้อาการเหล่านี้มาทำลายความสุขในครอบครัวและคุณภาพชีวิตของคุณ ดังนั้นหากมีอาการรีบมาปรึกษาสูตินรีแพทย์กันนะคะ